สำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นการพับผ้าก๊อซแบบธรรมดานะคะ วิธีการนะคะก็คือเราจะพับครึ่งไปอย่างนี้ก่อนค่ะ พับครึ่งอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็จะพับอีกครึ่งหนึ่งมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็รูดนี้นะคะ เราจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำการเล็มค่ะ เล็มตรงนี้ค่ะ ที่มันแบบเหมือนหลุดลุ่ยอย่างนี้นะคะ เราก็เล็มประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการพับมาอย่างนี้ค่ะ พับแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ทบไปหากันอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ พับอย่างนี้ค่ะ นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทำการบิดอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ นี่ค่ะ เราก็ได้แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่คือผ้าก๊อซที่เราได้ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการพับผ้าก๊อซแบบตัวหนอนนะคะ วิธีการนะคะ เราก็จะพับผ้าก๊อซนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเรานะคะก็จะพับผ้าก๊อซตรงนี้ค่ะ ม้วนลงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ ให้เหลือปลายไว้นิดหนึ่งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเมื่อได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ทำการพับมาค่ะ พับผ้าก๊อซขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ เราอาจจะถ้าเกิดว่าเราเห็นในตรงนี้มันหลุดอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราอาจจะเล็ม เล็มมันออกค่ะ แบบนี้ค่ะ ใช่ไหมคะ เราก็พับมาค่ะ เก็บ แล้วก็พับไปอีกข้างหนึ่งเหมือนกันค่ะ ได้ประมาณนี้ ถ้าเราเห็นตรงไหนไม่เรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็ทำการตัดได้เลยค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำการพับผ้าก๊อซค่ะ พับขึ้นนี้ค่ะ ก็เอาผ้าก๊อซมายัดใส่รูตรงกลางค่ะ แบบนี้ค่ะ และนี่ค่ะ ก็คือจะเป็นผ้าก๊อซตัวหนอนที่เราจะได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการพันสำลีนะคะ ก็สิ่งที่จะต้องมีนะคะคือหนึ่งนะคะคือสำลีค่ะสองนะคะคือที่ไม้สำหรับพันสำลีนะคะ อาจจะเป็นเหล็กไม้ที่เป็นเหล็กหรือว่าเป็นไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำค่ะ วิธีการพันนะคะเราก็จะมาเริ่มพันกันเลยค่ะนะคะเราก็จะวางนะคะ อันนี้นะคะไว้บนสำลีนะคะแล้วก็ทำการเริ่มพันสำลีค่ะนะคะ เราก็จะเริ่มพันสำลีเลยค่ะ อันนี้ค่ะ พันไปกับไม้แบบนี้เลยนะคะ เราจะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเรานะคะก็ใช้นิ้วของเรานะคะ แตะๆน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มาทำการพันสำลีนะคะ เพื่อให้สำลีนะคะ มันอยู่อยู่ตัวนะคะ ไม่ต้องให้เปียกมากนะคะ คือแบบว่าแค่แตะๆเพื่อให้สำลีมันอยู่เฉยๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ก้อนแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็รูดๆๆนะคะ เพื่อให้สำลีออกออกมาจากไม้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการใช้ปลายไม้นะคะ ที่ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าเป็นการเก็บอะค่ะ ให้มันเรียบร้อย ทิ่มลงไปค่ะ แบบนี้ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะสำลีของเรา เห็นไหมคะ ทำยังไงดี แบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปการห่อเซ็ตเครื่องมือนะคะ วิธีการนะคะเราก็จะวางผ้าไว้ใช่ไหมคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราจะวางถาดไว้ตรงตรงกลางประมาณตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำการพับผ้าสามเหลี่ยมนะคะ พับขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เมื่อพับเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำการพับมุมผ้านะคะ ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ค่ะ พับเข้ามาแบบนี้ค่ะ สมมติเราพับด้านนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เราพับเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ทำการพับผ้าอีกมุมอีกด้านหนึ่งเนี่ยค่ะ พับเข้ามาแบบนี้ค่ะ ไหมคะ ก็จะได้เป็นรูปแบบแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ทำการพับด้านบนที่เหลือนะคะ พับลงมาค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่เราได้ค่ะ แล้วเราก็ทำการนะคะ เอาไส้นี้นะคะ สอดเข้าไปไว้ข้างในอย่างนี้ค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็ได้แบบนี้ค่ะ